เคสนี้ฟังบอกได้เลยว่าเป็นเคสที่ฟังประทับใจมากๆเพราะว่าน้องให้ความร่วมมือดีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสาร,รนะคะเคสนี้นะคะน้องอามเป็นพนักงานบริษัทเนาะรายได้ประมาณ2,000 20, 0อัพเคสนี้อายุน้อยคุณพ่อก็มาขำให้ก็จบได้รถใช้ Toyota y a r ร s สวยๆคันนี้ปี2017ไปเลยค,ะค่ะช่นี้ที่น อยู่ไ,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 ได้ไหมส <c oughs> วัสดี่าวน,นี้พกเซฟฟังเอ็มซียูสคายแล้วนะคะวันนี้เราอยู่ที่ตะเคียนเตี้ยพัทยานะคะจะบอกว่าไกลมากๆเลยแต่ไม่ใช่อุปสรรคในการส่งมอบรถในวันนี้ของเซลฟางนะคะส่งตรงให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราตามกันไปดูที่บ้านลูกค้ากันเลยค่ะไป วันนี้ฟางพามาสมมตบรถเตยใต้ายารีให้กับน้องอาร์มวัยรุ่นสร้างตัวที่พัทยาคะ่ะถามความรู้สึกน้องอาร์มดีกว่าว่าซื้อรถกับพี่ฟางเป็นยังไงบ้างถูกใจในการบริการครับ<อ>ซื้อง่ายขายคล่องอนุมัติไวครับซื้อรถกับพี่ฟางง่ายเหมือนอยู่ในคลิปวิดีโอไหมคะมเหมือนในคลิปเลยครับ หรือว่าง่ายกว่าไหมง่ายกว่าทําไมถึงสนใจมาออกรถกับฟางอ,อ่ะเพราะอะไรครับดูจากในคลิปแล้วน่าจะเป็นคนคุยง่ายครับมาลองดูจริงก็คุยง่ายใส่ใจลูกค้าดีครับอชอบครับจริงจริงตอนแรกเราดูไว้หลายที่หรือเปล่าใช่ครับดูไว้หลายที่เลยครับแต่ยังไม่ถูกใจรถยังไม่สวยมั่งแล้วก็เซลล์บางคนก็คุยยากครับทักไปตอบล่าช้ามั่งแต่พี่ฟางทักไปทักปุบตอบปั๊บเลยครับตอนที่เราไปหลายๆที่เรารู้สึกกังวลไหม กังวลครับพี่ติดเรื่องอายุด้วยอายุก็ไม่ถึงกลัวเขาไม่อนุมัติทักหาพี่ฟังก็แบบลองปรึกษาพี่ฟังดูก็พี่ฟังก็แนะนําดีครับคุยง่ายตอนแรกใช้แต่มอเตอร์ไซค์ไงพี่ทีนี้ฝนตกแดดออกอย่างเงี้ยก็เลยไม่ไหวบางทีไปทํางานเช้าด้วยครับพี่ทำงานตีห้าครับบางทีฝนตกตั้งแต่เช้ามืดเลยเลยไปทํางานสายเลยใจเอารถครับก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่อยากจะได้รถใช้นะคะวันนี้เข้ามาก็ พี่ฟางเป็นไงบ้างการบริการประทับใจไหมประทับใจมากครับดีมากครับมีอะไรอยากจะฝากเพื่อนๆทางบ้านไหมคะที่อยากจะออกรถคนหนุอ็มซียูสค้ากันเยอะๆนะครับเออนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะได้รถใช้นะคะติดต่อเซลฟางมาได้ที่ MC ็มซียูสาสาขาชลบุรีได้เลยคะ่ะซื้อง่ายอนุมัติไวนะคะ